สวัสดีครับทุกๆคน ในคลิปที่แล้วนะครับ เบียร์ได้พูดถึงการให้น้ำที่ถี่เกินไปนั้นมีผลเสียนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นนั้นมีปัญหาจำนวนมากนะครับ นั่นก็คือการใส่ปุ๋ยในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมาพูดถึงผลเสียของการใส่ปุ๋ยในปริมาณที่มากเกินไป เมื่อรู้แล้วจะได้เอาไว้ป้องกัน เพราะถ้าเกิดเสียหายแล้วแก้ยากนะครับ ใช้เวลาในการแก้นานหลายเดือนเลยนะครับ ดังนั้นพยายามให้ปุ๋ยให้สมดุลไว้ต้นจะเติบโตได้ดีที่สุดครับ ข้อมูลในคลิปนี้นะครับ เกิดจากการทดสอบในสวนมีเฮ และก็เกิดจากการรวบรวมนำประสบการณ์ต่างๆ จากสวนหลายๆที่ทั่วประเทศนะครับ มาแนะนำและต่อไปนี้คือผลเสียที่เกิดจากการให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ ข้อแรกเลยทำให้ต้นอ่อนแอลง ส่งผลให้ต้นเป็นโรคง่ายขึ้นนะครับ หากว่าเราใส่ปุ๋ยมากจนเกินไปเกินกว่าที่ต้นจะรับได้ จะเกิดอาการในทันทีเลยก็คืออาการใบเหลือง อาการใบไหม้ อาการทิ้งใบนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะเห็นชัดเจนเลย อีกแบบนึงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้ต้องใช้วิธีการสังเกตเอาก็คืออาการปุ๋ยเกินเพียงเล็กน้อยลำต้นจะมีสีเขียวก่อนะครับ โคนจะมีสีดำ ใบมีความเขียวเข้มผิดปกติ บางทีใบอาจจะเป็นคลื่น นานๆไปนะครับ ต้นจะเกิดโรคง่ายมากเลย โดยเฉพาะโรคเชื้อรานะครับ แล้วก็การรักษาเนี่ยจะยาก ข้อ2นะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างก็คือต้นไม้ของเราที่ได้ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยจะดึงดูดแมลงและหนอนเข้ามามากขึ้นนะครับ เป็นธรรมชาติเลยเมื่อต้นอ่อนแอมีโรคหรือได้ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยมักจะดึงดูดแมลงและหนอนตามมา แมลงจะมากัดกินมากกว่าปกติ จะเป็นสัญญาณที่บอกได้เลยว่าเนี่ยคืออาการที่ต้นไม้ของเราเนี่ยได้ปุ๋ยเกินมาพอสมควรแล้วนะครับ และก็การเกิดหนอนและแมลงเนี่ยแม้ว่าจะฉีดยาไม่ว่าจะเป็นยาเคมีหรือยาทางชีวภาพนะครับ ก็จะช่วยได้ไม่มากครับ เพราะว่ามันดึงดูดแมลงเข้ามาเยอะนั่นเอง ข้อ3นะครับ ต้นไม้ที่ได้ปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ยจะหยุดการเจริญเติบโตชั่วขณะครับ กรณีที่ได้ปุ๋ยจนใบเหลืองนะครับ แล้วก็น็อกแล้วเนี่ยจะทำให้การเติบโตเนี่ยหยุดลงนะครับ ในกรณีที่ต้นไม่ตายนะครับผม ต้นจะไม่แตกยอดแตกใบครับ จะอยู่นิ่งๆ ใบเหลืองแบบนั้นประมาณ 3-6 เดือนเลยนะครับ จนกว่าปุ๋ยที่ได้รับไปเนี่ยจะจางลง ก็จะเริ่มค่อยๆแตกใบใหม่ออกมาครับ สำหรับวิธีการฟื้นฟูต้นที่ได้ปุ๋ยมากเกินนะครับ ก็คือการหยุดปุ๋ยนั่นเอง และเมื่อหยุดปุ๋ยแล้วเนี่ยก็จะยังไม่ฟื้นยังไม่ดีขึ้นในทันทีนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาต่อไปอีกสักระยะเลย ให้หยุดปุ๋ยนะครับ แล้วก็ให้น้ำอย่างเดียวตามกำหนดระยะเวลาเนี่ยชั่วสักระยะหนึ่งนะครับ จนกระทั่งต้นเริ่มแตกยอดแตกใบ สำหรับใครที่ใช้มีเฮอยู่นะครับ ให้เว้นระยะ 20 วันหลังจากที่ใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วใช้มีเฮสูตร 1 กับสูตร 2 เนี่ยผสมตามอัตราที่แนะนำราดโคนนะครับ สำหรับต้นขนาดเล็กนะครับ สูงประมาณ 1-3 เมตร ใช้มีเฮสูตร 1 และสูตร 2 สูตรละ 10 ซีซี ผสมกับน้ำ 3 ลิตรนะครับ ราดบริเวณรอบๆโคนใต้ทรงพุ่มทุกๆ 7 วัน สำหรับต้นขนาดกลางนะครับ สูงประมาณ 3-5 เมตรเนี่ยใช้มีเฮสูตร 1 และสูตร 2 ผสมสูตรละ 30 ซีซี ต่อน้ำ 7 ลิตร ราดรอบๆโคนต้นทุกๆ 7 วัน สำหรับต้นขนาดใหญ่สูง 5 เมตรขึ้นไป ผสมมีเฮสูตร 1 และสูตร 2 สูตรละ 50 ซีซี ต่อน้ำ 10 ลิตร ราดรอบๆโคนต้นนะครับ ทุกๆ 7 วันครับ หลังราดโคนนะครับประมาณ 4-6 ครั้งเนี่ยจะเกิดการแตกยอดแตกใบ ก็สามารถที่จะหยุดการราดโคน แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นการฉีดทางใบตามปกติได้นะครับใบเหลืองใบไหม้เพราะปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยเบียร์เตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่จบไม่สิ้นเลย เพราะว่าหลายๆคนนะครับผ่านไปผ่านมาเห็นสวนเราหรือสวนข้างๆเนี่ยก็ชอบบอกว่าขาดปุ๋ยนะครับ ใครๆก็บอกว่าขาดปุ๋ยทั้งนั้นเลย ลองนึกตามเหตุผลดูนะครับ ถ้าเกิดว่าต้นเนี่ยขาดปุ๋ยจริงๆเนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยให้ไปมากมายแล้วมันจะต้องดีขึ้นครับ ถ้าให้ปุ๋ยไปเยอะแล้วมันยังใบเหลืองใบไหม้และใบร่วงอีกเนี่ยควรที่จะหยุดแล้วมานั่งทบทวนแล้วครับ ว่าทำไมถ้าขาดปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยเยอะขึ้นเนี่ยมันกลับแย่ลงนะครับไอสาเหตุใบเหลืองใบไหม้ใบร่วงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจาก 3 สาเหตุนี้นะครับ ก็คือ 1 ปุ๋ยเกินนะครับ 2 น้ำมากเกิน 3 เชื้อราครับผม และวันนี้เบียร์จะพูดเฉพาะสาเหตุปุ๋ยเกินอย่างเดียวนะครับ ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่เยอะแล้วต้นจะโตไวขึ้น ไม่ใช่ว่าใส่เยอะแล้วต้นจะสวย ไม่ใช่ว่าใส่เยอะแล้วจะดีขึ้นอย่างเดียว ปุ๋ยที่มากเกินไปนั้นสามารถทำให้ต้นอ่อนแอลงนะครับ การเติบโตช้าลงหรือชะงัก เป็นโรคได้ง่ายขึ้นด้วย ใบเล็กลงนะครับ มีอาการใบเหลืองใบไหม้ใบร่วงต้นโกรนเหลือแต่กิ่งกลายเป็นก้านธูป แถมยังดึงดูดแมลงและหนอนเพลี้ยเข้ามาเยอะกว่าปกติครับ ถ้าเกิดว่าปุ๋ยเกินเยอะมากเนี่ยก็จะถึงขนาดที่ว่าต้นตายได้เลยนะครับ ปุ๋ยที่พอดีจะทำให้ต้นแข็งแรงเติบโตได้ดี ไร้โรค แมลงเพลี้ยและหนอนจะน้อย สิ่งที่เบียร์พยายามแนะนำเรื่องของการใส่ปุ๋ยให้พอดีเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะว่าใครๆก็เชื่อว่าการใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ยจะดีขึ้น ดังนั้นมันต้องแก้ไขที่ความเชื่อก่อนนะครับ เป็นใส่ปุ๋ยอย่างพอดีเนี่ยต้นถึงจะดีนะครับ ย้ำคำว่าพอดีอยู่ในสมดุลต้นถึงจะดีนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ได้ใช้มีเฮ ถามว่าใส่ปุ๋ยยังไงถึงจะพอดี ให้ใส่รอบๆโคนนะครับ ในปริมาณที่น้อยๆ แล้วก็ห่างจากโคนหน่อย อย่าใส่ถมไปที่รากโดยตรงนะครับ เพราะว่ารากจะตาย พอรากตายแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดที่จะตามมานะครับ ให้เบียร์บอกปริมาณเลยเนี่ยบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้นเล็กต้นใหญ่ใส่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้ดูนะครับ ใส่รอบๆโคนใต้ทรงพุ่ม ให้โรยบางๆ อย่าใส่ลงไปเป็นกอง อย่าถมลงไปทีละเยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ทุกเดือน ใส่ทุกเดือนเนี่ยไม่ใช่ว่าห่างนะครับ ใส่ทุกเดือนนี่คือถี่เกินไป เอาเป็นว่า 3 เดือนหรือ 6 เดือนเนี่ยใส่ครั้งก็พอแล้วครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้มีเฮสูตร 1 สูตร 2 อยู่นะครับ แล้วฉีดตามกำหนดที่แนะนำเนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอื่นๆอีกเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีปุ๋ยเหลืออยู่อยากจะใส่จริงๆนะครับ ถ้าใช้มีเฮอยู่เนี่ยก็ใส่ปีละครั้งก็พอ แล้วก็ใส่ปริมาณที่น้อยมากๆ ใส่ห่างโคนเยอะๆ สัก 2-3 เมตรเลยก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปเรื่องของการใส่ปุ๋ยที่เบียร์มาเตือนว่าอย่าใส่ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ คลิปนี้เบียร์ขอจบไว้เท่านี้ครับ หากมีอะไรสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามหรือ inbox นะครับ หรือ LINE เข้ามาถามกันได้ สวัสดีครับ